ได้แต่ไข่ได้ว่าไข่ที่
นั่งขาไข่
ไข่ต้มบ่
เช่นเก่าเช่นเคย
อ้าวยาต้มนี่ป้า
มื้อนี้น้องมวยเพิ่นก็มาเฮ็ดต้นให้
เอ้ยประมาณต้มน้องมวยแล้วก็ข้าวควง
น้องพี่น้องเอ้ยแม่นมาเฮ็ด
น้ำน้อง
นำน้องเพิ่นเฮาก็ใส่เบิ่งรูปน้องเพิ่นก็แล้วกันเนาะพี่น้อง
เออค่ะ
น้องเพิ่นก็ได้จากไปแล้วพี่น้องเอ้ยอายุอยู่
บานี้มีเทียนปี
นี่พี่น้อง อายุ10 ปี หาก็จากเฮาไปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ส่วนนี่ก็คือแม่ของเพิ่นแล้วก็แม่ของน้องมอส
สบายดีพี่น้อง
ก็เป็นญาติพี่น้องกันเบิดสุผู้สุคนหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
จกมาตะเวนมาใส่
โอ้ย มือบ่าวขวัญก็สั่นนะพี่น้อง เห็นหน้าน้องกี้นี่
แต่ยกเลยยก
หน้า
ใส่ดอกไม้นะดิ
มือบ่าวขวัญก็เริ่มสั่นเริ่มอันนั้นเลย
เด็ดออกมาเลยนี่
ไล่
ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
ไม่ ก็งามจะมีแล้วบ่ดอกไม้คือที่แรกได้อีกนี่นะ
แม่เพิ่นก็ยังทำใจบ่ได้พี่น้อง
นี่นะเฮ้ย
บ่ได้แล้ว
งามอยู่นะ
ลูกขาก็ไม่ลูกสาวคนเดียวนะ
มือก็สั่นต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮาก็
โอ้ยสั่น
จักสิว่าจั่งใด ได้เสียน้องเพิ่นไปก็
เป็นอะไรนั่น เอาคนอย่าง
เฮาก็เฮ็ดต้นอยู่กับน้องมวยนี่เพราะว่าต้นบ่มีเฮาก็ใช้แนวนี้เอาเนาะน้องมวยเนาะ
ดอกไม้นะ
มันจะมาถึง
ใช้น้ำอัดลมเอา
เอามา
แม่นใช้น้ำอัดลมเอาพี่น้องเอ้ย
อร่อยก็คือคุณยายที่ลูกสาวคนเดียวนี่แล้ว
ลูกสาวเอื้อยเพิ่นพี่น้อง เสียใจ
ใจบ่ได้
ทำใจบ่ได้พี่น้องเอ้ย
อภัยความสูญเสีย
แม่น พี่น้อง
เรียกมาตะเรียง
คือไพ่บ่ฮู้ของมัน
ตะเรียงกันเจ้า
เอาตั้งให้น้องเพิ่นเฮ้ย พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปใส่ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
เออปัญหาเดียว
มื้อส่งสการน้องก็คือ มื้ออื่นเนาะน้องมวยเนาะ ไปส่งสการน้องเฮาก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิม
ไม่ได้เงียบไม่อะไร มันบ่ซื้อเลยแม่มันมาพอ
แม่น้องมอสก็มาแต่เช้าๆพู้นบ่
นั่นเลยเฮา
สาวมาซอยงาน
พูดมันเพิ่งเทื่อโกหายพอ
มาซอยเวียกซอยงานเนาะซอยกันช่วยเหลือกันไปพี่น้องเอ้ย
มือก็จะได้มาใหม่พี่น้องเลย
มื้ออื่นก็สิมาใหม่ว่าซั่น ส่วนเอื้อยเฮาก็ยังทำใจบ่ได้ก็
บ่ได้แล้ว
มันบ่ถือไผก็บ่ฮู้ได้พี่น้องเอ้ย
อยากจะมีผู้เดียวนี่แล้ว
มาแต่มาบ่ผูคือ บ่ให้เจ็บบ่ เอาแล้ว
เพิ่นก็มีลูก
น้องแม่ฟ้าหอมแม่ฟ้าแม่ตัว
ผู้หญิงนี่คือคนเดียว
เอาลองกินเนี่ย
มีผู้หญิงคนเดียวก็ บ่อยู่นำแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็จังได๋ก็มันสั่นมันเส้นก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าเฮาก็ยังทำใจบ่ได้เช่นเก่าเช่นเคยหั้นแหละ พอเห็นรูปแล้วก็สั่นกล้องสั่นอยู่บึบบึบบึบบ่าวขวัญก็ได้
กินข้าว
แนวเคยเห็นกันพี่น้องเอ้ย
กินข้าว
เพราะว่าแต่ก่อนน้องเพิ่นก็ ติดอ้าย แต่ข้าวเฮาอยู่พังพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ไปผักน้ำน้องเพิ่น ติดอ้ายไปนำตอนไปไสก็ไปนำ พอบาดนี้มาจากกันมันก็ทำใจบ่ได้ มันก็กล้องก็สิสั่นก็ต้องขอโทษขออภัย
เหี้ยเลย อยากกินอะไรนะเนี่ย
ไปเห็นไทยกับชมไทยเห็นไทยกับชมเพิ่น เที่ยวประเทศไทยไทยกับชมเพิ่นนาดีแต่แต่ ดี ข่าวร้านค้าร้านใดสบายสบายดีก่อนสวัสดีก่อน มาเป็น
ส่วนมาด้านนี้พี่น้อง เจ้หน้าแดงเพิ่น
สบายดีพี่น้องเจน่ะแดงกำลัง สิแต่งคันหาพี่น้องเห็นบ่เป็น
ได้คิวใหม่
แต่งคันหาพี่น้อง
เห็นนะได้คิวใหม่อ่อนทุกคน
บ่ได้ตั้งเองเลย FC ได้ตั้งหาเจน่ะแดง
FC เพิ่นตั้งให้พี่น้องเอ้ย
FC เป็นตั้งหาได้เจน่ะแดง
ได้ไหนได้วะ
ต้อง เพราะว่า
ส่วนนั่นเอื้อยเฮาก็ บ่มีไผได้พี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ มีลูกชายอยู่คนเดียว ก็น้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็อ้ายเพิ่นนี่แหละ ห่างกันด้านปีนี่เนาะ ก็เหลือลูกชายอยู่คนเดียวที่น้อยๆ
แต่ละ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่แต่ว่าเนาะ
เดี๋ยวว่าลูกว่าแค่ครึ่ง
เอากันแม่นแล้วว่ะ
แม่น
เออ โอ้นั่นแหละ
ก็หากระเทียมลงเดี๋ยวมาลง
บ่ไป แนวนี้แต่ว่าเนาะ
เจ้หน้าแดงเพิ่นก็มาแต่เช้าพู้นบ่
แม่นแต่เช้าบ่ได้พี่น้องแต่ถ้าบ่ทันได้มาผู้หามาก่อน พอมาแล้วยังบ่ทันมีไผจักเพทองเมียงหอมามาแต่งเพทองเมียง เช้า
กินแล้วเก็บเลย
มานะคะไผกับท่านมีอ้าวว่ะพากันเฮ็ดห่อเมียงแล้วแม่ว่ะ
มากินแล้วก็ลง
เรื่องเปื่อยไปแล้ว ว้ายร้านก็ยังไปหาสิเบ็ดแต่ตกหนักนี่เดียว
นี่ลงอะไรกินเนาะ
ยังม้วน
ทางด้านทางนี้กับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือเอื้อยเพิ่นเอื้อยของ ผู้แม่อันเอื้อยผู้
สบาย
เสียชีวิตนั่นแหละพี่น้อง เอื้อยของแม่ของน้องนั่นแหละ
ดอกไม้เอามาปนกันนี่ย่างไว้
ช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะ
ยังต้องย่างเว้ยเอามา
ช่วยเหลือกันไปพี่น้องเอ้ย
ช่วยกันเฮ็ด
แม่น
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันทำช่วยกัน
บ่าวขวัญก็ เว้าบ่ถูกบ่ตรงจังได๋ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเพราะว่า เฮาจักสิเว้าจังได๋ก็
ยาได้เฮ็ดตัวนี้จังวะ
เอาจริงๆก็คือ ตกใจแน่แล้วก็เสียใจแน่ มันแหละเว้าไปกับห้องบ่อยากถือ
ต้องเสียใจกับพวกมันกันพี่น้อง
แม่น
ดีใจกับ บ่ค่อยดีใจปานใดเสียใจหลายกว่า บ่ก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำใจบ่ได้
ทำใจบ่ได้ พอไปเห็นรูปน้องนี่มือสั่นอยู่ปึบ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 บ่าวขวัญนะพี่น้องเอ้ย เว้าก็ห้องบ่ถือก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่า เฮาก็ได้สูญเสียน้องขึ้นไป ก็ถือว่า บ่มีไผทำใจได้พอคนดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดบ่เจอนี่บ่ฮู้ เรื่องแบบนี้มันก็มีกันคู่คนต่างแต่ว่า
มาโฮมนี้
แต่เพิ่นจากไปแล้วพี่น้องเอ้ยอายุเพียงแค่10ปีพี่น้อง10ปีเท่านั้น
10 ปีไป
มาสำนักส่งหาส่งแป้งสำนักแล้วมันบ่อยากอยู่นั่น
เป็นแพ้ยังวะ
โดย
หน้าคุณหัก
มาพอหายเสียใจเนาะ ก็
หักคุณแป้งคุณดีแง่ง
แต่ก่อนพี่น้องเอ้ยบ่าวขวัญก็
แง่งแง่ง
บ่าวขวัญก็สิเล่าให้ฟัง
จะไปที่ไหนนะ
ไปเลี้ยงงัวนำกันพี่น้องเอ้ย เห็นอ้ายน่ะแล่นนำ ได้ยินว่าไห้น้ำอ้ายอ้ายไปจากนะไห้ โทรมาแล้วก็ไห้น้ำอ้ายว่าซั่น จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
คนฉลาดคนจักความ
เฮาก็ มาอยู่มาซ้อมแต่ก็บ่มีเวลามา คุมื้อพี่น้องเอ้ย
มากับเห็นคือเก่ามากับทางอี
มาก็เถอะแต่มอผ่านไปยังค่ากระไดสิ 3 มื้อบ่มา
มาแล้วผ่านนะ
เนี่ยพอแล้ว
มาที่ไหน
มาที่หนึ่ง
ผ่านแล้วก็เมียบ่
เมียมันมาเมีย
มันอยู่ไหน
ลักเก็ต
เก็ต
มา
ถามวันละสิ่ง
อยู่ลักเก็ต
มันเกี่ยวกับ
โอ้ยเจ็บ
อยู่โรงงานตะเย็บ
ถ้าเราเมื่อนะ
งานเย็บทางเขาที่วันนั้นเส้น
เฮ้ยเฮ้ยสิเมื่อเขาก่อนเลย
แต่ละคนก็ว่างเปล่าไข่ดาวเออ
โอ้ยแต่คือสูงหายกูผัก
กูก็ให้กูมาหาร้านกูหัวกูปลาร้านกูเลยตัก
ใครกับกินบ่ขาวนะจ๊อบ เรากินขยอไปเมีย
ก็บ่เห็นน้องคือเก่าหายว่า
โอ้ย
บ่
แต่ยังจะว่า
เดี๋ยว
เมื่อพวกนี้ครับ
เฮาก็สิบ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้เฮาก็สิได้
เก็บเมื่อให้บ้านนี้
ลาคลิปแต่เพียงนี้
ร้อยครับพวกนี้เมียละ
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สิเบิ่งไผ อายว่ามากันน้องก็บ่เห็น
ต่างคนต่างเสียใจนะพี่น้อง
ไผเด้สิแล่นหาบอ้ายนั่นว่า อยากมาไอ้ลงก็อยากมาแต่มาบ่ได้
มาปะ
มาบัดกักโต
เดี๋ยวมีแม่เคยพาปาก
มาก็แบบบ่ได้เห็นเนาะ
เสียแล้วล่ะใครจะกินร้อยเก็บแล้วนะเมื่อเม็ดสอนนะไว้
ก็
คันมาได้คือแต่เก่านะมาแล้วอ้ายนะมา
แม่น
เฮ้ยกาแฟใครนี่นะเฮ้ย
อ้ายนะก็ อยู่ฝั่งไทยพู้นแหละพี่น้องเอ้ยคันสิมาก็มาบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้โควิดคันมาก็ต้องได้กักตัวก่อน
และ บุกินว่าเขานะปูนั่น
20 หรือว่า30มื้อ
กินกระยา เบิด
น้องเพิ่นก็
ข้าก็มีลูกสาวคนเดียวนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วจะปลาจะบางไหนแม่มากินทางไหน
มาก็บ่อยู่นำผู้ขานะ
กินเลย
มาฮอดนี้เฮาก็สิ
มันยังบอกคงมัน
จบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สงสารเอื้อยเพิ่น พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง